จีนเร่งขอคำตอบจากไทยเรื่องเรือดำน้ำ S26T ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ท่ามกลางข่าวลือสะพัดถ้าหากว่าไทยยกเลิกสัญญาจีนจะส่งต่อเรือลำนี้ให้กับเขมรและประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบด้วยกองทัพเรือของประเทศเพื่อนบ้านที่มีเรือดำน้ำประจำการอยู่โดยในขณะนี้กองทัพเรือของประเทศเพื่อนบ้านของไทยไม่ว่าจะเป็นพม่ามีเรือดำน้ำประจำการอยู่2ลำ มาเลเซีย2ลำสิงคโปร์4ลำแล้วก็ในอนาคตก็จะจัดซื้อมาอีก4ลำซึ่งมันจะทำให้กองทัพเรือสิงคโปร์มีเรือดำน้ำมากถึง8ลำส่วนเวียดนามมีเรือดำน้ำประจำการอยู่ในปัจจุบันนี้6ลำนะครับและถ้าหากว่าเรือดำน้ำ S26T ที่ไทย วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า CHD 620 ที่จีนพัฒนาและก็ผลิตขึ้นเองนะครับให้กับกองทัพเรือไทยแทนหลังจากที่จีนไม่สามารถจัดหาเครื่องยนต์ทดแทนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า MTU 396 ของเยอรมนีได้และถ้าหากไทยยกเลิกสัญญาจีนจะส่งต่อเรือดำน้ำลำนี้ให้กับเขมรและเรือดำน้ำลำนี้จากที่เคยเป็นเรือดำน้ำ S26T จะกลายเป็นเรือดำน้ำ S26C ซึ่งตัว C ย่อมาจากกัมพูชาทันทีสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุนท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วนะครับสำหรับโครงการ จัดหาเรือดำน้ำลำแรกของกองทัพเรือไทยหลังจากที่เมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี พ.ศ. 2560 คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติการจัดซื้อเรือดำน้ำยวนคาส S26T จากประเทศจีนด้วยมูลค่ากว่า 13,500 ล้านบาทเป็นงบผูกพันนะครับโดยตามโครงการนี้จะมีการจัดหาเรือดำน้ำจากจีนจำนวน 3 ลำในห้วงเวลาประมาณ 11 ปีนะครับด้วยงบประมาณมากกว่า 36,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่าหลังจากที่จีนไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้า MTU 396 จากเยอรมนีนะครับมาติดตั้งในเรือดำน้ำ ที่จีนกำลังต่ออยู่ในขณะนี้นะครับโดยทางไทยก็ได้จ่ายเงินไปแล้วไม่ต่ำกว่า 7,700 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถือเป็นจำนวนเงินประมาณ 70-80% จากมูลค่าราคาเรือทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ไทยก็ไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่จีนพัฒนาขึ้นมา เพื่อมาทดแทนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากเยอรมนีนะครับก็เลยทำให้โครงการนี้ชะลอตัวและในขณะนี้โครงการนี้ก็ท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้บินไปที่เยอรมันนะครับเพื่อไปเจรจาเกี่ยวกับเครื่อง MTU 396 จากเยอรมันนะครับแต่ว่าเยอรมันไม่สามารถที่จะขายเครื่องยนต์ MTU ของเยอรมันให้กับไทยได้นะครับเพราะว่าไทยจะเอาไปติดตั้งในเรือดำน้ำ ที่สร้างในประเทศจีนนะครับเยอรมันก็ได้ทำสัญญา แล้วก็เป็นสมาชิกของนาโต้นะครับซึ่งนาโต้ก็มีปัญหากับจีนในเรื่องของการซื้อขายอาวุธกันนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการจัดหาเครื่องยนต์ MTU นะครับแล้วก็มีข่าวลือสะพัดนะครับถ้าหากว่าไทยไม่ต้องการเรือดำน้ำ A26T ลำนี้แล้วทางจีนก็จะส่งต่อเรือดำน้ำลำนี้ให้กับกองทัพเรือเขมรนะครับซึ่ง ก็จะทำให้เรือดำน้ำลำนี้จากที่เคยเป็นเรือหยวนคาร์ด A26T ก็จะกลายเป็นหยวนคาร์ด A26C ซึ่งตัว C ที่อยู่ท้าย ชื่อเรือก็จะย่อมาจากกัมพูชานะครับจากที่ตัวย่อเป็นตัว T ที่ย่อมาจากไทยแลนด์แล้วมันจะทำให้กองทัพเรือของเขมรแข็งแกร่งขึ้นมาทันตาเห็นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขมรไม่มีเรือรบสมรรถนะสูงนะครับแต่ว่าล่าสุด จีนก็ได้บริจาคเรือคอร์เวตที่สามารถรบได้ทั้ง3มิตินะครับซึ่งเรือคอร์เวตก็จะมีประสิทธิภาพที่อาจจะน้อยกว่าเรือฟริเกตนะครับเพราะว่ามีขนาดที่เล็กกว่าแต่ว่าสามารถรบได้ทั้ง3มิติเหมือนกับเรือฟริเกตนะครับจำนวน2ลำก็จะเป็นเรือไท056จากประเทศจีนนะครับแล้วก็ในขณะนี้จีนก็ได้ขู่ไทยนะครับว่าถ้าหากว่า เราไม่ต้องการเรือดำน้ำหยวนคาร์ด S26T แล้วนะครับจีนก็จะส่งต่อเรือลำนี้ให้กับเขมร และมันจะทำให้เขมรมีเรือดำน้ำประจำการอยู่และไทยก็จะเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบด้วยประเทศเพื่อนบ้านที่มีกองทัพเรือและมีเรือดำน้ำประจำการอยู่เพราะว่าในปัจจุบันนี้กองทัพเรือพม่าก็มีเรือดำน้ำประจำการอยู่2ลำนะครับมาเลเซียก็มีเรือดำน้ำประจำการอยู่2ลำนะครับถัดไปก็สิงคโปร์ปัจจุบันนี้ก็มีเรือดำน้ำประจำการอยู่4ลำแล้วก็เพิ่งได้รับเรือดำน้ำเพิ่มขึ้นมาอีก1ลำส่วนเวียดนามนะครับก็มีเรือดำน้ำประจำการอยู่ถึง6ลำนะครับต่อมาก็คือกองทัพเรือเขมรนะครับหลังจากที่ไม่เคยมีเรือดำน้ำก็จะได้อานิสงส์จากประเทศไทยนะครับถ้าว่าไทยไม่เอาเรือดำน้ำ S26T แล้วนะครับเขมรก็จะมีเรือดำน้ำประจำการอยู่1ลำนะครับส่วนลาวก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าลาวไม่ได้ติดทะเลส่วนทางด้านของข่าวลือที่ไทยจะยกเลิกสัญญา ในเรื่องของการซื้อเรือดำน้ำกับจีนนะครับที่ไทยได้ใช้งบประมาณไปแล้วมากกว่า 7,000 ล้านบาท และเรือก็ต่อไปแล้วกว่า 80% นายภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมกล่าวว่า ตนยังไม่ได้ยินเรื่องนี้และเขาก็ไม่ได้พูดกับตนแบบนี้นะครับเพียงแต่เขาอยากให้ ทางเราพิจารณาให้เร็วที่สุดนะครับเขาจี้มาหลายครั้งแล้วซึ่งผมก็ตอบไปว่าก็อยากให้คำตอบ แต่ว่าติดเรื่องเงื่อนไขที่เราก็ต้องหาทางออกอย่างรอบคอบที่สุดมีทางเลือกอะไรบ้างส่วนที่มีข่าวหนาหูว่าทางว่าไทยยกเลิกจีนจะนำตัวเรือดำน้ำที่เราจ่ายเงินไปแล้วเกินกว่าครึ่ง ยกให้กับ กัมพูชาประเด็นนี้เถียงกันก็เป็นเรื่องยากนะครับหากเราจะจัดการเราก็ต้องระวังนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องถ่วงดุลความสัมพันธ์ทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะครับแล้วก็ไทยก็เป็นประเทศเล็กนายภูมิธรรมกล่าวส่วนในเรื่องของการที่ถ้าหากว่าไทยไม่เอาเรือดำน้ำ S26T ลำนี้แล้ว จีนจะส่งต่อเรือดำน้ำลำนี้ให้กับเขมร เราก็ต้องดูว่าเขมรจะ ยอมรับเรือดำน้ำลำนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าจีนส่งต่อให้กับเขมรเขมรก็ต้องใช้เงินอีกหลายพันล้านในการที่จะจ่ายให้กับ จีนนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ไทยจ่ายเงินในการต่อเรือลำนี้ไปแล้ว ประมาณ 7,000 กว่าล้านบาทนะครับยังเหลืออีกประมาณ 5,000 กว่าล้านบาท ที่ไทยจะต้องจ่ายให้กับจีนนะครับเพราะว่าราคาของเรือลำน้ำ ลำนี้นะครับมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 13,500 ล้านบาทนอกจากนี้ถ้าหากเขมรได้ไปแล้วเขมรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกนะครับอย่างเช่นการก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องของอู่แห้งเพื่อเอาไว้สำหรับจอดเรือแล้วก็บำรุงรักษาแมนเทนแนนตัวเรือ การส่งทหารกำลังพลไปฝึก เกี่ยวกับเรื่องของการขับเรือไปเรียนที่ประเทศจีนเกี่ยวกับการใช้งานเรือดำน้ำนะครับแล้วก็ยังมีกำลังพลอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาตัวเรือและจีนก็คงจะไม่ ให้เรือดำน้ำลำนี้ไปแบบฟรีๆนะครับต่อเขมรเพราะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายของฟรีไม่มีในโลกนะครับแต่ว่าจีนจะ ให้เขมรในรูปแบบไหนนะครับถ้าหากว่าไทยไม่เอาเรือดำน้ำลำนี้แล้วนะครับหรือว่าไทยจะยอมรับเครื่องยนต์ CHD 620 ที่ จีนพัฒนาขึ้นมาเพื่อนำมาติดตั้งแทนเครื่องยนต์ MTU จากเยอรมันโดยการที่ไทยจะให้จีนชดเชย ค่าเสียหายหรือว่าค่าผิดสัญญาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่จีนไม่สามารถที่จะหาได้นะครับโดยการชดเชยเกี่ยวกับเรื่องของแถมอาวุธ ที่มีสมรรถนะสูงที่ผลิตจากประเทศจีนหรืออาจจะแถมเรือดำน้ำมือสอง มาให้อีกสัก 1-2 ลำนะครับหรือว่าให้อาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงแถมมาด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับช่วงหลังๆที่ผ่านมาอาวุธของจีนก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ส่วนเรื่องของเรือดำน้ำที่จะซื้อจากจีนในอนาคตก็คงจะพอแค่นี้แล้วนะครับคงจะไม่มีใครกล้าที่จะเสนอโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำกับประเทศจีนอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ว่าจะในอนาคตอีก 10-20 ปีหรืออีก50 ปี100 ปีข้างหน้านี้นะครับเพราะที่ผ่านมากองทัพเรือก็ถูกต่อว่าอย่างมากนะครับทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของกองทัพเรือไทยนะครับมันเป็นความผิด ของบริษัทผู้ต่อเรือนะครับที่ไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่องยนต์มาติดตั้ง ในเรือดำน้ำ A26T ได้นะครับ
Room is generally vacant of people,
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
for the benefit of sailors.
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ